ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการ แล้วก็ลึกลงไปก็คือเรื่องเด็กฝึกงาน สองคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ธวัชชัย อาจารย์กรีธา เนี่ยหน้าเหมือนโจรอย่างนี้นี่ ดีกับเด็กมากๆ ต้องบอกว่าดีกับเด็กมากๆ ดีกับเด็กมากๆ ขนาดไหนก็คือ ไปส่งเด็กเอง บางครั้งแม่ผอ.ก็ตามไปดูเอง แต่คนนี้จะต้องไปส่งถึงโรงงานทุกบริษัทใช่ไหม
ครับผมใช่
แดดร่มลมตกทีนี้ ที่มันมีเรื่องที่จะต้องเล่าสู่กันฟังนี่ก็คือ ผู้อำนวยการวิไลเนี่ยได้รับรายงานว่า เด็กกลับมา ทำไมเด็กเราจะต้องใจอ่อนแอไม่สู้ไม่แกร่ง แล้วชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรทำไม ตอนที่ไปส่งเนี่ยได้พูดเรื่องนี้ไหม
ตอนที่ไปส่งเนี่ยก็แจ้งแล้วครับเรื่องความอดทน
อืม
ในการอยู่ในการทำงาน
ค่ะ
ให้อดทนครับผม
อืม
ให้รู้จักการประหยัดการใช้เงินอะไรพวกนี้ด้วยครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็
เด็ก ครูกีตารู้ไหมว่าเด็กได้เงิน ฝึกงานนี่10,000 บาท เวลาเขาทำงานนี่เขาก็จะได้เงินอยู่ประมาณ12,000หรือ13,000ถ้าระดับปวชปวสเรานี่ก็จะเท่านี้ ก็จะเท่านี้ ที่จบออกไป ถ้าคุณออกงานกลางคันอย่างเงี้ยออกไม่จบกับเพื่อนอย่างเงี้ย ก็หมายความว่าชีวิตการทำงานของเขาเนี่ย มันจะต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่การเริ่มต้นใหม่ก็คือการที่เงินเท่าเดิมเงินไม่เพิ่มขึ้นและทีนี้นี่มันจะต้องสอนให้เขารู้จักอดทนด้วย
ครับผม
อาจารย์ธวัชชัยนะคะเพราะว่า โดยตรง ก็ต้อง พอแดดล่มลมตกก็อยากจะพูดเรื่องนี้อาจารย์กรีฑาเพราะว่า เรื่องของเด็กที่ ไม่เอาจริงเอาจังพวกที่เราส่งไปไมเขาหลักพังงากลับมาแล้วก็ไม่กลับมาเลยสักคนเดินทางระยะทางเกือบ 1,500 กิโลเขาก็ยังอยู่ได้
ครับผม
5-6 เดือนและทุกคนสดชื่นหมดเลย มีเงินทุกคนเนี่ย
ครับ
ไปแค่ระยองเนี่ยนะ ต้องบอกว่าเราสอนดีครูทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องสองคนนี้เนี่ยอาจารย์สองคนนี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของเด็กมากที่สุดกับการฝึกงานของเด็กมากที่สุด เราก็มาเอามาถามให้เข้าใจว่าครูนั้นใส่ใจเป็นอย่างยิ่งนะคะแต่ว่าจะทำให้คนทุกคนนี่ได้อย่างใจเราก็ไม่ได้นะอาจารย์ธวัชชัยเนาะ
ใช่ครับใช่
แต่ว่า อย่างไรเสียเนี่ยเราก็ต้องยึดความเป็นครู ให้ดีที่สุด เข้าใจนะคะ
ครับผม
เอาความถูกต้องให้ดีที่สุด ทุกวันนี้ ใช้เคี่ยนตีไม่ได้เนี่ยไม้เรียว หักทิ้งเผาทิ้งหมดแล้วเราก็ต้องใช้ภาษาที่มันฟันไปในกลางใจเขาหน่อย ให้เขาอดทนให้เขาแกร่งให้เขาสู้เพื่อที่เป็นผู้ใหญ่จะได้มีคุณภาพ
ครับ
ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร
ครับผม
ถ้าเขาไม่สู้ไม่อดทนในวันนี้เป็นผู้ใหญ่เขาก็ต้องพึ่งพา ผู้อื่นอยู่ร่ำไปเป็นปัญหากับครอบครัวเป็นปัญหากับสังคมเป็นปัญหากับประเทศชาติต่อไปนะคะฝากไว้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมาก